สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตฮีว่างอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาว่างโชว์ของกันนะครับ วันนี้เรามีของมาอวดทุกคน เราจะบอกว่าเราได้สิ่งสิ่งนี้มานานมากแล้วทุกคน ประมาณสองปีได้ละ แต่เราไม่กล้าแกะออกมาใช้เลย เราได้มาเป็นของขวัญนะ แต่เราไม่เคยหยิบมันออกมาใช้เลย วันนี้ก็จะมาได้ฤกษ์ unboxing นะครับ กับของสิ่งนี้ที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะแกะออกมาโชว์ทุกคนนะครับ ครับ แต่เดี๋ยวค่อยคิดดูก่อนนะว่าเราจะเอามาใช้จริงดีหรือเปล่านะคะว่ามันเข้ากับเราไหมอยากให้ทุกคนใครดูแล้วว่าถ้ามันเข้ากับเราก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้า เดี๋ยวเราจะขาย <laughs> โอเคครับ มาดูกันเลยว่าวันนี้เราจะ unbox อะไร นี่แล้วสิ่งที่เราจะ unbox วันนี้ก็คือ อยู่ข้างหลังเราเอง นั่นก็คือทาทานกระเป๋ากุชชี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ unbox กระเป๋ากุชชี่ให้ทุกคนดูนะครับ อันเนี้ยเป็น Gucci Interlock Wallet on Chain นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะออกมาให้ดู เราเคยเปิดออกมาดูแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้แกะอะไรเลย เรายังไม่ได้แกะพวกผ้าห่อสายผ้าห่อกระเป๋าเลย แล้วแค่เอาออกมาดูแล้วเราก็เก็บ เราไม่รู้ว่ามันเข้ากับเราไหม เราไม่กล้าใช้จริงๆแล้วส่วนตัวก็คือเป็นคนไม่ค่อยใช้ของ brandname นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลย แต่ได้สิ่งนี้มาเดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูเลยครับ กับกับ Gucci Wallet on Chain นี่ ตัวกล่องนะก็จะแบบพรีเมียมแหละ เป็นกระดาษลูกฟูกสกรีนลาย Gucci นะครับตรงนี้ ตัวกล่องก็จะสกรีนลาย Gucci อย่างนี้ อ่ะ มาครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแล้วนะ มาหนึ่งสองสามพามพานี่นะครับ ข้างในก็ยังห่อเหมือนเดิมอยู่เลยนะ ได้มาแบบไหนก็ยังห่ออยู่แบบนั้นนะทุกคน อันนี้เป็น Gucci Wallet on Chain สี blue นะครับ สีน้ำเงินนะ นี่ ยาวประมาณ เจ็ดจุดห้า นะ น่าจะประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็สูงประมาณ สี่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ด้านในกล่องนะครับ เรามาดูกันก่อน เดี๋ยวค่อยแกะอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยแกะให้ดูว่าด้านในมีอะไร เดี๋ยวขอให้ดูด้านในกล่องก่อน ด้านในกล่องก็จะมีถุงผ้าขนาดพอดีกระเป๋านะครับ นี่ ถุงผ้ากุชชี่ ขนาดพอดีกระเป๋านะทุกคน นี่ ก็จะมีแบบแปะโลโก้กุชชี่ตรงนี้นะคะ เป็นการเย็บปะเข้าไป โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วในกับในกล่องนี้ มีแค่ถุงผ้านะทุกคน โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะแกะออกมาจากห่อนะครับว่าเป็นยังไง เนี่ยเขาห่อมาก็จะเป็นเหมือนอะไรอะพลาสติกแรปนะครับ ที่หนาหน่อยนะ เอาไว้กันรอยนะ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ มาทาดา ต้องเบาๆมือใช่ไหม นี่เป็นครั้งที่สามเองมั้งที่เราหยิบออกมาแกะดูอะแต่เราก็ยังไม่เคยแกะใช้นะ <laughs> นี่ทุกคนแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้กุชชี่ที่มันตะโกนเลยนะ เป็น silver นะ มันจะตะโกนว่าก็เท่อย่างเงี้ย เป็นตัว จี จี นะครับ เครื่องหมายของกุชชี่นะ เปิดดูข้างในกันเนี่ยทุกคนดูเปิดมามันยังมีกระดาษรองอยู่เลยอะเรายังไม่เคยเอาออกเลย ไม่กล้าเอาออก นี่นะ ตัวหนังก็จะเป็นหนังคาบนะครับ สีบลูนะครับ สีน้ำเงินอย่างนี้ สวยๆ แล้วก็ด้านในก็จะมีโซ่ โซ่ปรับสายไม่ได้ด้วย นี่ ก็จะเป็นโซ่อย่างนี้ นี่ ปรับสายไม่ได้ crossbody ก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ที่ไหล่ก็ได้ แต่รุ่น Wallet on Chain เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ เนี่ยด้านในตรงโซ่อะมันถอดออกได้ทุกคนนี่ มันถอดโซ่ออกได้แล้วก็จะถือเป็นคลัช ถือเป็นคลัชอย่างนี้ได้นะครับ มาเรามาดูด้านในกัน ด้านในก็จะมี มีกระดาษตะมุตะมิบอกว่ามันคืออะไรของกุชชี่สองอันอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ ก็เป็นหลายๆภาษาอยู่ในนี้ เป็น informative information ของกุชชี่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอใส่เข้าไปก่อน เก็บก่อน อ่ะ ไว้นี่ก่อน แล้วนี่ก็ด้านในนะ ก็จะมีช่องเห็นไหม ก็จะมีช่องซิป ด้านในเขาก็จะมีช่องซิป อย่างนี้ เอาไว้ใส่ของสำคัญอย่างเช่น เอ่อ พวกเงินสดหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นช่องใหญ่เลยนะครับ แต่รุ่นนี้จะบอกว่ามีช่องใส่บัตรเยอะมาก มีกี่ช่องวะเนี่ย เนี่ยเธอ ให้ดูช่องใส่บัตร เดี๋ยวเอาของออกก่อน นี่ทุกคนมันมีช่องใส่บัตรเยอะมาก เห็นไหม ดูดิ ช่องใส่บัตรก็จะมีอยู่ เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ช่อง ใส่บัตรได้สิบแปดใบ ใครมีบัตรเยอะเหมาะมากบอกเลย แล้วรุ่นนี้ไซส์ใส่ iPhone Pro Max ได้ใส่ Samsung พวก Samsung S Samsung Note ได้นะครับ ใหญ่พอที่จะใส่ได้ แล้วก็ถ้าจะถอดสายก็ถอดอย่างนี้ นี่การถอดสายของเขานะ ทำอย่างเงี้ยเนี่ย เอาโซ่ตรงเนี้ย แล้วก็ เอาตรงเนี้ยออกเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็หมุนมัน แล้วก็เอาออกมาได้เลย อย่างนี้ถือเป็นคลัชไปออกงานก็ได้ หรือว่าระหว่างวันจะสะพายแบบ crossbody ไปเที่ยว นี่ crossbody ไปเที่ยวแบบนี้ ก็เก๋ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน เก๋คือใคร เก๋คือ แม่เพื่อนเรา <laughs> มันเป็นมุกสามบาทสิบบาทอะนะ นี่ทุกคนสวยไหม ทุกคนว่ายังไงมันเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือเราควรจะเก็บไว้และขายมัน อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจจริงๆอ่ะลอง ดี เอ็ม ติดต่อมาได้นะที่ ไอ จี ไอ จี จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจกระเป๋า Gucci รุ่น Interlock อันนี้ Gucci Interlock Wallet on Chain Blue หนังคาร์ฟนะครับ ใครสนใจก็ลอง ดี เอ็ม เข้ามา เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้มันจริงๆ เราก็อยากขายให้คนได้เอาไปใช้แหละ ราคาก็กันเองด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้รู้ราคามันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากได้กำไรจากมัน แค่อยากให้มีคนที่อยากได้จริงๆ เอาไปใช้นะครับ เป็นไงบ้างทุกคน วันนี้เราก็ว่างมาโชว์ของนะครับ อันเนี้ยเป็นของที่เราไม่กล้าหยิบมาใช้จริงๆ แต่เราก็เห็นว่า เอ้ย มันอยู่บนเชลฟ์มานานแล้ว หยิบมาโชว์ทุกคนดีกว่านะครับ แล้วใครที่ชอบหรือสนใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่สนใจ Gucci Wallet on Chain Interlock ใบนี้นะครับ ลอง ดี เอ็ม เข้ามาคุยกันนะ ที่ ไอ จี ของเรานะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย